สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถล่มเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 4-0 โบคุมเอาชนะลูตันทาวน์ 2-1 นีสเสมอกับบียาร์เรอัล 1-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลอง 3-1 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้กับสตุตการ์ด 0-3 วูลแฮมตันเอาชนะแลน 3-1 ฟูแล่มเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ 2-1 เฮลาเคิลแพ้กับโวเลนดัม 1-3 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเสมอกับมงโปลิเย่ 2-2 ไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-0 ไฟบวกเอาชนะเอมโปลี 3-2 ไมนซ์ 05 เอาชนะเบอร์ลี่ 3-0 อาร์บีไลป์ซิกเอาชนะลาสพามาส 3-0 สตาร์บุกเสมอกับแวร์เดอร์เบรเมน 3-3 ยูนิโอนเบอร์ลินเอาชนะอาตาลันตา 4-1 สปอร์ติ้งลิสบอนแพ้กับเอเวอร์ตัน 0-1 นิวคาสเซิลเอาชนะฟิออเรนติน่า 2-0 อาแซดอันมาร์กเอาชนะโบโลญญา 1-0 เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับลิว 0-0 อูเทคเอาชนะเอสปันยอน 3-0 บอร์นมัธเอาชนะลอริยอง 2-0 แบรสเสมอกับกายาลี 1-1 FC โคโลนเอาชนะนอง 2-0 คริสตัลพาเลซเอาชนะโอลิมปิกลียง 2-0 อัลเมเรียเอาชนะกรานาดา 1-0 เกตาเฟ่เอาชนะวิเทสไป 4-1 และบาเลนเซียก็แพ้กับแอสตันวิลล่าไป 1-2 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็แพ้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป 0-2 นะครับ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 เซลติกเอาชนะลอสเคาน์ตี้ 4-2 ดันดี FC เสมอกับมาเทเวล 1-1 เซนต์จอห์นสโตนแพ้กับฮาร์ต 0-2 ลิวิสตันเสมอกับอาเบอร์ดีน 0-0 และคิวมานอกก็เอาชนะเรนเจอร์ไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเซลติกมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นฮาร์ตมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นคิวมานอกมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นดันดี FC ก็มีอยู่ 1 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 นอริชเอาชนะฮัลซิตี้ 2-1 พลีมัธเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 3-1 บริสตอลซิตี้เสมอกับเพสตัน 1-1 มิดเดิลสโบรแพ้กับมิลวอล 0-1 สโต๊กซิตี้เอาชนะลอตเทแฮม 4-1 สวอนซีเสมอกับเบอร์มิงแฮม 1-1 แบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 และวัตฟอร์ดก็ถล่มเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 4-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นวัตฟอร์ดมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นสโต๊กซิตี้มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นพลีมัธมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 4 เป็นเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 5 เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 6 เป็นนอริชมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 7 เป็นมิลวอลก็มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลีกวันอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 แบล็กพูลเอาชนะเบอร์ตันอัลเบียน 2-0 ดาร์บี้เคาน์ตี้แพ้กับวีแกน 1-2 นอร์แฮมป์ตันแพ้กับสตีฟเนส 0-1 บาร์นสลีย์ถล่มเอาชนะพอร์ตเวล 7-0 ชรูสบิวรี่เอาชนะเชลแนม 1-0 พอร์ตสมัธเสมอกับบริสตอลโรเวอร์ 1-1 วีคอมแพ้กับเอ็กเซเตอร์ 0-3 เคมบริดจ์เอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 2-0 เรดดิ้งแพ้กับปีเตอร์โบโล 0-1 ชาตันเอาชนะเลตันโอเลียน 1-0 โบตันเอาชนะลินคอล์น 3-0 และคาไลก็เสมอกับฟลีตวูดทาวน์ 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ทีมที่สามารถเก็บ 3 คะแนนแรกได้นะครับ ก็จะมีบาร์นสลีย์ เอ็กเซเตอร์ โบตัน แบล็กพูล เคมบริดจ์ ปีเตอร์โบโล สตีฟเนส ชาตัน และเชลูสบิลลี่ที่เก็บ 3 คะแนนแรกได้นะครับ ผลฟุตบอลลีกทัวร์อังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 สต็อกพอร์ตแพ้กับจิลลิงแฮม 0-1 กรินสบี้ทาวน์เสมอกับ AFC วิมเบิลดัน 0-0 ครูเสมอกับแมนฟิลด์ 2-2 แอคลินตันเอาชนะนิวพอร์ต 3-0 เร็กแฮมแพ้กับมินตันคินดอน 3-5 ดอนคาสเตอร์แพ้กับฮาโลเกนทาวน์ 0-1 ฟอเรสต์กรีนแพ้กับซันฟอร์ด 0-2 คอรีทาวน์เอาชนะแบรดฟอร์ด 1-0 ซัตตันยูไนเต็ดเอาชนะนอตเคาน์ตี้ 5-1 ทาเมียนแพ้กับบาโล 1-2 และมอร์แคมก็เอาชนะวอนซอไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ทีมที่สามารถเก็บ 3 คะแนนแรกได้นะครับ ก็จะมีซัตตันยูไนเต็ด แอคลินตัน มินตันคินดอน ซันฟอร์ด บาโล มอร์แคม จิลลิงแฮม ฮาโลเกนเทาและคอรีเทาก็เก็บ 3 คะแนนแรกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 เอลเวสแบกแพ้กับลอสต็อกไป 1-2 ซังเปาลีเสมอกับดุสเซลดอร์ฟ 0-0 และโฮลสไตน์คินก็เอาชนะกรอยเทอร์เฟิร์กไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นลอสต็อกมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นโฮลสไตน์คินมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 3 เป็นซังเปาลีมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นเวเฮนก็มีอยู่ 4 คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ 22 นาโกย่าแกรมปัสเอาชนะอัมเบเล็กนิงาตะ 1-0 และโชนันเบนมาเล่ก็เอาชนะซันเฟรชเช่โรชิมาไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นวิสเซลโกเบมี 44 คะแนน ที่ 2 เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมี 43 คะแนน ที่ 3 เป็นนาโกย่าแกรมปัสมี 42 คะแนน และที่ 4 เป็นอุราวะเรดไดมอนด์ก็มี 37 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นโชนันเบนมาเล่มี 16 คะแนน ที่ 17 เป็นโยโกฮาม่า FC มี 15 คะแนน และที่ 18 เป็นคาชิวะเรโซก็มี 14 คะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 25 ซูวอนซังซุงบลูวิงแพ้กับซูวอน FC ไป 0-2 และแทกู FC ก็เสมอกับอุนซันฮุนได FC ไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ 57 คะแนน ที่ 2 เป็นโพฮันสติลเลอร์มี 45 คะแนน ที่ 3 เป็น FC โซลมี 38 คะแนน และที่ 4 เป็นกวางจู FC ก็มี 37 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นสุวรรณ FC มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 11 เป็นสุวรรณซังซงบลูวิงมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 12 เป็นกังวอน FC ก็มี 16 คะแนนนะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้าย สวิตเซอร์แลนด์แพ้กับสเปนไป 1-5 และญี่ปุ่นก็เอาชนะนอร์เวย์ไป 3-1 ก็ทำให้สเปนกับญี่ปุ่นได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ